Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
อ่า
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพี่น็อตครับ
พบกันเลยนะครับกับรายการคลิกไปเที่ยวไปทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทาง Travel Channel True Vision 73 แห่งนี้นะครับ สัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ที่สมุทรปราการและ TC Man ครับ
ครับผมนะฮะก็ครั้งที่แล้วเราไปเที่ยวไหนมานะเมืองโบราณ
เมืองโบราณ
โหไม่เคยไปพี่
ไม่เคยไปเหมือนกัน
<laughs>
อาจจะเคยไปทัศนศึกษาตอนเด็กๆแต่จำไม่ได้
เออไม่เคยไปผมว่าจริงๆแล้วมันใกล้มากนะใกล้กรุงเทพมากซึ่งขับรถเนี่ยผมว่าประมาณถ้าเกิดจากตัวเมืองเนี่ยก็ประมาณ40 นาที
ออกนอกเมืองนิดเดียวก็ถึงแล้ว
เออ
ใกล้นิดเดียวเอง
แต่ว่าจริงๆคนกรุงเทพมหานครครับลืมที่จะแบบไปเที่ยวอะไรที่ใกล้ๆแล้วก็แบบแสวงหาอะไรไกลๆสุดท้ายผมบอกว่าจะไปเที่ยวแล้วก็อ้างว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาแต่ว่าถ้าเกิดแบบเอาใกล้ๆกันเนี้ยง่ายๆอย่างที่เราทำเงี้ยก็ได้นะสมุทรปราการ
แถมที่ที่ไปอย่างนี้ได้ความรู้มากมายเลย
ถูก
แล้ววันนี้นะครับเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะครับสมุทรปราการแห่งนี้นี่เองโอ้โหขับรถผ่านตลอดนะ
ครับ อืม ใช่ผมเห็นตลอดเหมือนกัน
อยากจะมามากเลยวันนี้สมใจแล้วมาไม่ถูกนะ
แต่ ได้มา
<laughs> วันนี้สมใจแล้วมาถูกจริงๆแล้วมาไม่ยากเลย
ใช่
หลับแป๊บเดียวถึง
<laughs> ไม่ดิไม่หลับดิพี่ขับรถมา
วันนี้ขับรถมาด้วย Chevrolet Trailblazer นะครับแหม
ครับ
ช่วงล่าง หนึบแน่น
ถูกต้องแล้วก็นิ่มนะนิ่มนะอย่าคิดว่าแบบเป็นเหมือนลุกไล่รถกระบะแล้วจะแข็งไม่ใช่
สบาย ความสะดวกสบายพร้อมเลยในรถนะใช่ไหมที่นั่งกว้างขวาง
ไม่ใช่อย่างที่คิด อ่ะฮะ กว้างด้วยอ่ะเออเจ๋งอันนี้เจ๋งผมชอบนะ
สะดวกสบาย เดี๋ยววันนี้เราจะแวะซื้อของฝากกลับไปฝากเพื่อนๆด้วยเต็มรถเลย
ขนเต็มรถเลยนะ ตั้งใครพี่
ตั้งแก
<laughs>
<laughs> เอางี้อย่าเสียเวลาเลย
ครับ
ยืนตากแดดนานแล้วเข้าไปในดีกว่าครับ
ไปพี่ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะครับนี่พี่หนิงครับผม
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ผมอยากรู้อะไรถามพี่หนิงได้จุดประสงค์ของการก่อสร้างที่นี่ขึ้นมา
ค่ะ
เพื่ออะไรครับ
คืออะไรครับ
ค่ะ ตรงนี้ท่านผู้สร้างนะคะสร้างพิพิธภัณฑ์ส่วนนี้ขึ้นมาเพื่อที่1เก็บรักษาวัตถุโบราณค่ะ
ฮะ
และ2ก็คือเพื่อเป็นการจำลงรักษาไว้ซึ่งงานศิลปะไทยตรงนี้ค่ะ โดยศิลปะที่เราเห็นในส่วนนี้คืองานศิลปะช่างสิบหมู่ค่ะ
อืม
อ๋
ช่างสิบหมู
ค่ะ
อเป็น่ช่างโบราณเลยช่าง
ค่ะ
อ๋
ที่มีฝีไม้ลายมือ
แต่ว่า
อ
ค่ะ
มากๆกรมศิลปากร
อ่ะฮะ
เป็นอันนี้เป็นในส่วนของเอกชนค่ะ
เอกชนนะครับอ๋อ
ค่ะ
ทั้งหมดนี่เลยใช้มือทำทั้งหมดเป็นงานปั้นทั้งหมด
ค่ะก็เป็นค่ะเป็นงานสร้างสรรค์ด้วยมือค่ะเป็นช่างสิบหมู่ชั้นที่เราเข้ามาเที่ยวเนี่ยเรามีชื่อว่าชั้นโลก
ครับ ชั้นโลก
ในส่วนของชั้นนี้จะประกอบไปด้วยงานปูนปั้นประดับเบญจรงค์งานสลักดุลเสาดีบุกนะ
ครับ
เสาดีบุกอะฮะหมายความว่านี่คือทั้งต้นเป็นดีบุกหมดเลย
ค่ะ รอบๆนอกค่ะข้างในเป็นเสาปูนหกเหลี่ยมแต่ว่า
อ่ะฮะ อ่ะฮะ ข้างนอกอะ
บริเวณด้านนอกนี่เป็นงานสลักดุลหุ้มด้วยดีบุกค่ะค่ะก็เป็นงานเคาะขึ้นรูป
หุ้มด้วยดีบุก
จริงๆเรียกได้ว่าโชว์ฝีมือช่างสิบหมู่ของไทย
ค่ะ
นะว่ามีความประณีตวิจิตรแค่ไหน
สุดยอด
ค่ะ
ถูกไหมครับ
มาก
ค่ะ
โอเคชั้นแรกเรียกว่าชั้นโลก
พี่
ชั้นโลกค่ะ
โลก
โลกที่เราอยู่
ค่ะ
โลกเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อะไรเป็นตัวบอกว่าเป็นชั้นโลกบ้างครับ
คือทั้งหมดนี้อย่างเริ่มต้นจากข้างบนนะคะ
ครับผม
อืม
ที่เป็นงานกระจกสีเซนกลาสตรง
ครับผม
อ๋อโอ้โห
นี้เราเปรียบเสมือนกับว่าเป็นหลังคาโลกเพราะว่าหากเราพิจารณาในรูปแบบของลวดลายอะค่ะ
อ่า
ฮะ
ก็จะมีทั้งดวงอาทิตย์
ใช่
แผนที่โลกโบราณแล้วก็จักรราศี
ใช่ใช่อ๋ออ๋อ อ๋อ
ส่วนด้านนอกก็คือตัวเราเองค่ะ
ไหนครับ
อ๋อไปถึงมนุษย์ใช่ไหมฮะ
นะคะ เป็นมนุษย์ค่ะแสดงอากาศ
อยู่รอบๆเงี้ยเหรอ
ค่ะเป็นตัวของเราเองซึ่งแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมา
ครับ
สะท้อนความเป็นโลกนะแต่ว่าโลกของเราเนี่ยอยู่ไม่ได้ค่ะถ้าขาดหลักขาดความเชื่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเสาทั้ง4ต้นด้านในที่เราทำเป็นงานศิลปะเนี่ยจึงสื่อไปถึงเรื่องราวของศาสนาหลักทั้ง 4ของโลกค่ะ
เออ ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดเราดูจากข้างนอกตอนที่คุณน็อตกับคุณแมนเข้ามานะคะจะเห็นว่าตัวอาคารของเราเนี่ยเป็นทรงโดม
นะฮะ อ่าถูก
อาคารทรงโดมเนี่ยเปรียบเสมือนกับโลกค่ะ
อ๋อ
ส่วนองค์ช้างเอราวัณเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับสวรรค์นะเป็นชั้น
ครับ อืม
ชั้นสวรรคาลัยอะไรอย่างนี้
จักรวาลข้างบนเนี่ยค่ะ
คือหมายถึงว่าแต่นี่คือโลกถ้าเกิดเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยซึ่งเป็นส่วนไหนส่วนท้องนะฮะ
โลก ก็ ส่วนท้องของช้างก็เราจะเรียกว่าชั้นจักรวาลค่ะ
ชั้นจักรวาล
ค่ะเป็นสวรรค์อีกแบบหนึ่ง
เออน่าสนใจ
เราลองขยับขึ้นไปดูข้างบนหน่อยไหมครับ
อ๋อไปดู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 
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ว่าข้างบนเป็นไงบ้างครับ มาถึงตรงนี้ครับอันนี้ เอาง่ายๆแล้วกันนะคืออะไรครับ
ตรงส่วนด้านหลังนี้คือซุ้มพระเกศค่ะเป็นที่ประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะเป็นศิลปะในช่วงสมัยราชวงศ์สุยของจีนค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
และ ประมาณ 1,300 ปีค่ะ ปรางที่เราเห็นนี่คือปางแสดงเมตตาธรรมค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือลักษณะท่ายืนเป็นท่าแบบตริพังอะค่ะเอียงสรีระสามส่วนด้วยกันคือในส่วนของหัวไหล่สะโพกแล้วก็หัวเข่าค่ะลักษณะบันไดที่สร้างขึ้นมาในส่วนของตรงนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายกับพญานาคค่ะ
นั่นไง
อืม
เพราะว่าตามคติความเชื่อ
ครับ
ของคนโบราณเนี่ยจะเชื่อว่าพญานาคเนี่ยเป็นเส้นทางเป็น
สู่สวรรค์
ส่วนที่ขาดเชื่อมต่อกับระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์เหมือนเราคนไทยที่เชื่อในเรื่องของสะพานสายรุ้งอะค่ะ
อืม ครับ
เราสังเกตเวลาเราไปตามปราสาทหินเนี่ยเราจะเห็นว่ามีบันไดพญานาคอันนั้นเป็นส่วนที่เชื่อมต่อความเชื่อของตรงนี้ค่ะ
อ่าถูกถูก อ๋ออย่างนี้นี่เราอยู่โลกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ เราอยู่ชั้นในชั้นโลกค่ะ
เรากำลังขึ้นสวรรค์
เราขึ้นสวรรค์กันพี่
<laughs> ค่ะ
เรารีบขึ้นสวรรค์กัน
ไปรีบดีกว่า
ค่ะ
ไปครับ
สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
สร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 ค่ะ
ใช้เวลาสร้างกี่ปีครับ
ใช้เวลาสร้างประมาณ 10 ปีค่ะ แล้วก็เริ่มเปิดให้เข้าชม
อืม
ในระหว่างที่เปิดให้เข้าชมเนี่ยก็มีการตกแต่งบริเวณด้านในด้วยค่ะ เพราะว่าในช่วง
อืม
10 ปีนั้นเป็นส่วนของโครงสร้าง แล้วก็การตกแต่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
อ่าฮะ
การตกแต่งก็มีมาเรื่อยๆค่ะจนเมื่อ
ครับ
แล้วเสร็จสมบูรณ์จริงๆแล้วก็เมื่อประมาณปี 2554 อะค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ปีที่แล้วอะ
ตอนนี้ ประมาณปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วนี่คือ100%เต็ม
ค่ะเสาที่คุณน็อตกับคุณแมนเห็นเนี่ยเขาใช้เวลาในการเคาะงานตรงนี้ประมาณต้นละ3
นะฮะ
ปีเป็นอย่างน้อยอะค่ะ
ตอนละ3 ปีเป็นอย่างน้อย
ค่ะ ก็คือเคาะงานทั้งหมดเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
อันนี้นะฮะ
ใช้ช่างกี่คนครับ
ทั้งส่วนของเสานี่ใช้ช่าง 8 คนค่ะแต่ว่างานปูนเนี่ยเราใช้ช่างประมาณ
ครับ
30 คน
โอ้โห
ครับ
ค่ะ เป็นทีมงานของอาจารย์สำรวยเอ็มโอดค่ะ
อืม
ซึ่งท่านก็มีประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานในด้านตรงนี้มาพอสมควร
อืม มีลิฟต์อะ
ลิฟต์นี่คือเป็นขาค่ะ ส่วนของทางขึ้นในส่วนของตัวช้างเนี่ยเราจะทำในส่วนของขาหลัง ซึ่งขาซ้ายเนี่ยเป็นลิฟต์อะค่ะ ส่วนขาขวาเป็นบันไดวน ค่ะบันไดวนของเรามี
อ๋อ
66 ขั้นนะคะ
ครับเรายังวัยรุ่นอยู่นะขึ้น
อ๋อ
วัยรุ่นค่ะ
ลิฟต์แล้วกัน
ฮะ
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดแต่ขึ้นสวรรค์ยากลำบากหน่อยไม่ได้
อะไรนะ บันไดดีกว่า
ค่ะ
บันได
ง่ายๆ